สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องเบิดทุกคนจ้า มื้อนี้นางก้อยวันหยุดมาหาปลาอีกแล้วจ้า มาหาปลาบึงบักใหญ่จ้ามื้อนี้ เป็นตามีปลาบ่พี่น้อง เป็นตาได้กินปลาใหญ่นำเพิ่นบ่ <laughs> กินแต่ปลาน้อย ไปหาแต่นำคลองหลาย กินแต่ปลาน้อย มื้อนี้นางก้อยพกเสบียงมาด้วยมื้อนี้ ตำบักหุ่งจ้ามื้อนี้ ส้มตำกับปลาเผา นี่ ได้มาแล้วส่วนหนึ่ง ตัวก็ประมาณนี้ ได้มาห้าหกตัวจ้ะ อันนี้เหวี่ยงแห เหวี่ยงแหจ้ะ ปลาแหได้ประมาณนี้ แต่ปลาข่ายไม่รู้ว่าจะได้ประมาณไหนเนาะ ตัวเล็กตัวใหญ่ปะปนกันไป ส่วนมากมีแต่ปลานิลเด้อจ้ะ บึงไง นางก้อยได้มาหกตัวละ เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปจ้าพี่น้องจ้า ดังไฟไว้ก่อนจ้า ดังไฟ จั่งใดก็ได้ย่างแล้วล่ะปลา <laughs> ก่อไฟย่างปลาจ้ะ บึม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  บึงนี้ก็ฝั่งตรงข้าม ทางพุ้นเด้อพี่น้อง เป็นวัดเด้อจ้ะ <laughs> ทางพุ้นเป็นเขตอภัยทาน ฝั่งทางนี้เพิ่นให้หากินจ้ะพี่น้องจ้า ไปเบิ่ง เป็นตาคือบ่จ้ะพี่น้องจ้า กินด้านข้าง ก็ได้ปลากินอยู่จ้ะ แต่หากได้ตัวน้อย ตอนนี้เราจะยามดาง <laughs> โอ้โห โดนแล้ว โดนแล้ว พี่น้องจ๋า อุ้ย ได้ตัวใหญ่ไหมเนาะ คือบ่เนาะ
ตะเพียน
เฮ้ย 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 เออ ตะเพียน เฮ้ย อีกตัวหนึ่งอะ มันวิ่งหนีแล้ว บอกว่าไปเอาแต่ทีแรกก็ไม่เชื่อ โยนมา
เหมือนไอ้พี่เมฆเหมือนไม่มีปลา
โยนมา
เอา เอา
<laughs> อย่านะ ยิ่งหายากอยู่ด้วย <laughs> ปลานิล ปลานิลน้อย ปลานิลน้อย อันนี้มันคือ ตัวอะไรพี่น้องจ๋า มาตัวใหญ่แท้
วันนี้นะ
มันคือปลาบู
นั่นกี่บาท
หมานอยู่ตัวเนี่ย ปลาเผาเด้อจ้าพี่น้อง ไม่ใช่ปลาย่างนะจ๊ะ มันคือปลาเผาของแท้ <laughs> ย่างปลากินริมหนอง ริมบึง เบ้อ อันนี้ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่บักกอก ตำเรียบร้อยแล้ว ปลาก็เผาแล้วเรียบร้อย กินข้าวนำกันจ้าพี่น้องบัดนี้